เราก็ขอประกาศตรงนี้เลยนะครับว่า สำหรับผู้ที่สนใจจะรู้จักชีอะห์นะครับไม่ว่าจะจากศาสนาใดหรือจาก สำนักคิดใดนิกายใดก็ตามนะครับแวะเข้ามาฟัง นะครับ ยินดีเรียนเชิญให้แวะเข้ามาฟังให้รู้จักชีอะห์จากปากของชีอะห์ดีกว่า นะเราขอเริ่มต้นแบบนี้เลยเพราะว่าถ้า คนที่เขาอยากศึกษาชีอะห์และไปได้ยินเรื่องราวจากของชีอะห์เนี่ยจากปากของคนอื่นเนี่ย มันมันไม่ใช่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังถ้าอยากรู้จักชีอะห์และเราหลังจากนั้นอยากจะวิพากษ์วิจารณ์อยากจะ บอกว่าชีอะห์เป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธชีอะห์เป็นมุชริกอาหารของชีอะห์กินไม่ได้อยากจะประกาศยังไงก็แล้วแต่ เข้ามาฟังบทเรียนเราให้จบ และด้วยกับหัวใจที่เป็นธรรมนะครับสามารถวิพากษ์ได้ พูดตามตรงสามารถวิพากษ์ได้และเราก็สามารถที่จะตอบคุณได้เช่นกัน